สวัสดีค่ะ Paula Lifestyle in Australia นะคะ ส้มนี้ส้มออสเตรเลียนะคะสวนหลังบ้านเยอะมากทุกคน พอล่าก็ทั้งแช่เย็นทั้งปั่นทั้งสารพัดเนาะ อันนี้ก็ยังเหลืออีกล็อตหนึ่งนะคะ พอล่าก็จะมาทำน้ำส้มคั้นนะคะทำแล้วอร่อยนะคะ เมนูนี้ติดใจจะทำคั้นสดๆนะคะ วันนี้ก็ก่อนอื่นพอล่าก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาหั่นครึ่งเพื่อจะไปคั้นเอาน้ำส้มนะคะ ทุกคน เขาฉ่ำมากนะคะไร้เมล็ดนะคะทุกคนนะคะ พอล่าก็จะหั่นครึ่งแบบนี้นะคะ เพื่อไปใส่ในเครื่องคั้นสะดวกสบายนะคะ ทุกคนนะคะ นี่ค่ะ ส้มฉ่ำมากเลยนะคะ หวานนะคะ หวานอมเปรี้ยวอร่อยค่ะนะคะ ชอบมากค่ะ คั้นสดๆเนี่ยโอ้โห ร้านร้านภัตตาคารแพ้โรงแรมห้าดาวแพ้เลยนะคะทุกคน ของพอล่าน้ำส้มล้วนๆนะคะ อาจจะใส่น้ำเชื่อมนิดนึงถ้าชอบหวานเนาะ แต่พอล่าก็ชอบหวานอย่างที่บอกนั่นแหละค่ะนะคะ พอล่าก็จะหั่นส้มนี้ไปเรื่อยๆนะคะทุกคนมันเยอะมากนะคะ พอล่าคงจะได้ประมาณสองแก้วใหญ่นะคะ วันนี้กะเอานะคะ ได้ประมาณสองถาดนั่นแหละค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวไปทำการคั้นเลยนะคะ ว่าคั้นออกมาจะอร่อยแค่ไหนนะคะทุกคนค่ะนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะทุกคน ค่ะทุกคน <laughs> ปั่นเยอะตอนนี้เต็มนะ ก็จะเปลี่ยนใส่เหยือกไว้ค่อยปั่นอีกมันเยอะมากค่ะทุกคนนะคะ ปั่นจนเหนื่อยแล้วค่ะ มือกด <laughs> เดี๋ยวขอขอเทใส่เหยือกไว้ก่อนเนาะมันล้นแล้วค่ะ ได้ครึ่งเหยือกใหญ่แล้วค่ะ สงสัยเกือบเต็มเหยือกแล้ววันนี้นะคะ ขอปั่นอีกแรง Finally <laughs> สุดท้ายก็เสร็จนะทุกคนนะคะ เดี๋ยวก็จะรินใส่เหยือกแล้วค่อยมาปรุงรสนะคะว่าจะรสชาติแบบไหนนะได้เยอะมากวันนี้นะคะ ส้มเยอะอะค่ะนะคะ ยังเหลือเยอะมากเลยนะคะทุกคนนะคะ เดี๋ยวพอล่าก็มาใส่เหยือกผสมน้ำเชื่อมและเกลือนะคะ ค่ะนะคะ ครั้งที่สองก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะ ทุกคนก็เทใส่เหยือกก่อนนะคะ โอ้ยเต็มเหยือกเลย ค่ะทุกคนพอล่าเตรียมแก้วว่าจะใส่แก้วนี้คงไม่อะค่ะนะคะพอล่าจะกินเย็นจะผสมใส่เหยือกนะคะ แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้รินกินนะคะ ก็คงไม่ได้กินโชว์นะคะเพราะมันไม่เย็นนะทุกคนนะคะอาจจะมีฟองนิดนึงเนาะพอล่าก็ใส่เกลือนะคะ น้ำส้มต้องใส่เกลือนะคะ ทุกคน นะคะ เข้มข้นมากเลยค่ะทุกคนนะคะ ก็น้ำเชื่อมนะคะ พอล่าก็ มันเยอะเนาะใส่สูตรเยอะหน่อยนะคะ เขาอมเปรี้ยวค่ะนะคะ แต่คงไม่หวานพอล่าก็ใช้คนนะคะ ทุกคนผสมนะคะ ได้เยอะมากเลยอะ่ะ ได้เหยือก <laughs> ดีใจมากเลยค่ะทุกคน No, it's okay. อร่อยอะทุกคน มันสดเนาะ ส้มมันสดนะคะนะคะ หวานอมเปรี้ยวนะคะ วิตามินล้วนๆเลยนะคะ ก็มีส่วนผสมแค่น้ำเชื่อมกับเกลือนะคะทุกคนนะคะ น้ำเชื่อมก็ไม่เยอะนะคะ ถ้าคิดต่อส่วนแล้วก็นี่ค่ะ ได้นะคะ แก้วเบลเลอร์เลยนะคะ ก็จะแช่ทั้งเหยือกนี้นะคะ ก็จะรินทานนะทุกคน วันนี้พอเราทำน้ำส้มคั้นไม่ผิดหวังเลยนะคะนะคะ เติมไปเติมมาก็หายนะคะ ค่ะพอล่าก็ขอฝากนะคะ ช่อง Paula นะ Lifestyle in Australia นะคะ เปลี่ยนชื่อใหม่นะคะเฮงๆนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญมาดื่มน้ำส้มนะคะ เพื่อบำรุงสุขภาพวิตามินซีสูงมากเลยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย